วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ เมนูนี้เครื่องเยอะ หลายคนเห็นแล้วขี้เกียจทำเองแน่ๆ แต่จริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นค่ะ ถ้ามีตัวช่วยหน่อย อย่างวันนี้ที่เราเลือกใช้กระทะมัลติฟังก์ชันจากแบรนด์ At Home ซึ่งทำได้ทั้งทอด ผัด ต้มนึ่งและย่างในเครื่องเดียว การทำก๋วยเตี๋ยวหลอดของเราก็เริ่มที่ใช้หม้อต้มผัดสามเกลอ พร้อมใส่อบเชยและโป๊ยกั๊กลงไปผัดด้วยกันจนหอมค่ะจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นตามลงไปผัด เราจะผัดให้ผิวด้านนอกของหมูแค่พอตึงๆนะคะ เพราะยังไงเดี๋ยวหมูจะไปสุกในขั้นตอนการต้มอยู่แล้ว ปรุงรสค่ะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าว ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม และซีอิ๊วดำค่ะ เมื่อผัดทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วม ปิดฝาแล้วต้มทิ้งไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะเปิดไฟแรงสุดที่ระดับสามเลย พอต้มจนหมูดูเปื่อยแล้วนะคะ เราจะใส่เห็ดหอมแล้วก็เต้าหู้ปรับไฟให้เบาลงที่ระดับสองและตุ๋นทิ้งไว้ค่ะ ระหว่างตุ๋นเนี่ยเราก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่านะคะ ตั้งเตานึ่งอีกชั้นและใช้ความร้อนจากการตุ๋นเครื่องเนี่ยแหละมานึ่งเส้นและถั่วงอก เมื่อเครื่องตุ๋นจนได้ที่แล้วเส้นและถั่วงอกที่นึ่งไว้ก็เสร็จพอดีกัน ทุกอย่างพร้อมแล้วมาจัดจานกันเลยดีกว่าค่ะ จัดเส้นใหญ่และถั่วงอกใส่จาน ราดตามด้วยเครื่องฉ่ำๆ โรยกระเทียมและกากหมูเจียว ตามด้วยไชโป๊หวานสับถ้ามีกุ้งแห้งใส่ด้วยค่ะ สุดท้ายโรยต้นหอมผักชี เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ เครื่องนี้เครื่องเดียวก็ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดได้ง่ายขึ้นทันที และจริงๆก็ยังใช้ทำอาหารได้อีกมากมาย จะทอดนึ่งต้มผัดก็ได้หมดที่สำคัญล้างง่ายมาก เพราะกระทะเคลือบนอนสติกและแยกออกจากตัวเครื่องได้ อุปกรณ์ที่ครบเครื่องแบบนี้ก็เป็นของทุกคนได้นะคะ ไปตามกันได้ทุกที่ทั้งเซ็นทรัล โรบินสัน เดอะมอลล์ โฮมโปร และช่องทางออนไลน์ค่ะ